มาอีกแล้วครับขาประจำครับหน้าโรงเรียนวัดพระธาตุไม่ใช่วัดพระธาตุพนมสิต้องบอกหน้าโรงเรียนธาตุพนมนะฮะนี่
สวัสดีครับ
หมุนมาเจอมีร้านเดียวครับร้านนี้หมูปิ้งพี่เก๋งนั่นเองอ้าวหมดแล้ว
หมดครับผม
เฮ้ย กี่โมงเนี่ยเพิ่ง8 โมงเองทำไมหมดเร็วเองพี่ โอ้
วันนี้ขายดีครับ
โอ้ เฮ้ยสุดยอดมากเลยอะร้านนี้ แจ่วบอง ไส้กรอกโอ้หมูปิ้งหมดแล้วครับ คือหมดเร็วมากขอบอก โอ้ยอดไป กินร้านอื่น ไปถึงหมดนะฮะถึงไปกินร้านอื่นถ้าไม่หมดก็กินต่อ <laughs> โอเคครับ เอาฝากร้านหน่อยพี่เก๋ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากร้านหน่อยนะครับหมูปิ้งหน้าโรงเรียนท่าครับ
หมูปิ้งพี่เก๋งหมูปิ้งนัว
นะครับ หมูหมดแล้วเหรอครับ
นี่
เหลือไส้กรอกครับ
เห็นไหมลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะแต่ว่าหมดไปแล้วนะครับโอ้พลาดพลาดพลาด ไปแล้วครับเจอกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ